ระนองกันมั่งกับระนองนี่มีเขตเดียวเบอร์เดียวนะครับแต่ก็คึกคักเหมือนกันนะครับน่าเรียบร้อยกันไปวันแรกเลยนะ
ค่ะ
วันที่มาเพิ่มเนี่ยคอยแรงอีกทีหนึ่งโดยกบที่สำนักคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดระนองบรรยากาศคึกคักนะครับมาลงทะเบียนแต่6 โมงเช้าเพื่อรอการเปิดรับสมัครโดยนายกสิเดชทองชูครับผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำ เขตเลือกตั้งที่1นะครับพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ประจำเขตเลือกตั้งการอำนวยความสะดวกต่อผู้สมัครที่มาให้กำลังใจโดยมีนายบุญชัยส้มใจนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดระนองนายพลัดนินนวรัตน์นะครับผอ.กกต.ระนองเนี่ยมาดูแลครับ
นั่นแหละค่ะ
ทางนี้ในช่วงเช้านะครับมีมาจาก6พรรคการเมืองที่มาลงทะเบียนนะครับเดี๋ยวก็จับหมายเลขกันช่องกลางคือจับว่าเคยจับก้อนแล้วก็จับหมายเลขกันนะครับ
อืม ค่ะ
เป็นการจับเพื่อได้หมายเลขเสร็จแล้วเนี่ยหมายเลขหนึ่งเลยนะครับก็คือได้แก่นายวิรัต ร่มเย็นจากพรรคประชาธิปัตย์หมายเลข2นะครับเป็นของนาย ชัด
คงกฤษ
คงกฤษชัดมาลีรัตน์นะครับจากพรรคภูมิใจไทยหมายเลข3นาวาเอกอมรสุดจิตครับจากพรรคไทยสร้างไทยหมายเลข4นายดนัยนัทนะครับจะนักนะครับโชคอำนวยจากพรรคไทยสร้างชาติหมายเลข5นายสายันวรวิสุทธ์นะครับจากพรรคก้าวไกลและหมายเลข6ได้แก่นายพงศกรพรหมสุวรรณพรรคพลังประชารัฐครับ
นะคะเอานั่นครบแล้วไหมอ่ะ
ครบแล้วครับ
ไม่เลยครบไปแล้วใช่ไหมนะคะทีนี้ก็จะมีการรับสมัครไปจนถึงวันที่7เมษายนนี้ค่ะก็คาดว่าจะมีผู้สมัครจากพรรคต่างๆเนี่ยมาทยอยสมัครกันอย่างต่อเนื่องค่ะแล้วก็เมื่อที่บอกว่าจังหวัดระนองเนี่ยมี5อำเภอด้วยกันก็คืออำเภอเมืองระนองกระบุรีกะเปอร์ละอูนสุขสำราญมีเขตการเลือกตั้ง1เขตเท่านั้นค่ะโดยมีข้อมูลผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งแล้วก็หน่วยเลือกตั้งเนี่ยก็อยู่ระหว่างเสนอความเห็นชอบต่อคณะกรรมการประจำเขตเลือกตั้งซึ่งก็จะสามารถประกาศเป็นที่ชัดเจน25วันก่อนการเลือกตั้งก็คือประมาณปลายเดือนเมษายนนี้แหละค่ะโดยข้อมูลประมาณการคณะนี้ค่ะผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยอยู่ที่
ทั้ง ครับ
139,918 คนมีจำนวนหน่วยเลือกตั้ง211หน่วยค่ะก็ยังคงต้องรอการประกาศที่ชัดเจนกันต่อไปนะคะ
ครับสำหรับของระนองเนี่ยนะครับเมื่อ24มีนาคมเนี่ยมีผู้ใช้สิทธิ์นะครับ135,286 คนใช่ไหม
ค่ะ
มาใช้สิทธิ์เนี่ย101,809 คนคิดเป็นร้อยละ75นะครับก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับน้องยิงออม
ค่ะ
แล้วก็เนี่ยเลือกในเขตหลวงหน้านะครับ14คนใช้สิทธิ์14คนนะครับเลือกนอกเขตเนี่ย263 2,637 คนนะครับใช้สิทธิ์2,387
2,000
คนแล้วก็นี่แหละครับช่วงกลับคะแนนเนี่ย6,429 บาทครับโอ้นี่ก็ถือว่าใช้ได้นะของระนองนะ
อืม
75% นะเขตเดียวเบอร์เดียวนะครับจังหวัดระนองประชากรน้อยนะครับนี่ท่านผอ.
เออ
ประจำเขตเนี่ย คุณกสิเดชทองชู
นะคะนั่นก็คือบรรยากาศที่จังหวัดระนองแรกตะวันนี้มีเขตเดียวแต่ว่าคึกคักกันเลยทีเดียวค่ะ